ทหารอเมริกันคนหนึ่งจงใจข้ามเส้นพรมแดนไปยังเกาหลีเหนือนะคะซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสองเกาหลีและขณะนี้มีรายงานว่าถูกคุมตัวอยู่ที่เกาหลีเหนือค่ะ นี่แหละค่ะก็คือโฉมหน้าของทราวิสคิงทหารอเมริกันที่ข้ามเส้นแบ่งเขตแดนจากเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือคิงจงใจข้ามเส้นพรมแดนไปโดยไม่ได้รับอนุญาตระหว่างที่เขาเดินทางไปกับคณะทัวร์ของพลเรือนเพื่อไปดูพื้นที่ความมั่นคงร่วมซึ่งอยู่ในเขตปลอดทหารที่แบ่งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ออกจากกันนับตั้งแต่สงครามสองเกาหลีสิ้นสุดลงไปเมื่อปี 1953 ค่ะ ถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่มีทหาร อเมริกันทำ
Good afternoon, ladies and gentlemen.
เช่นนี้
Thanks for being here today.
คาดว่าตอนนี้เขาถูกคุมตัว
Yeah, what I can confirm, and
รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
I would say up front that we're very early. Yeah, what I can confirm, and I would say up front that we're very early in this event, and so there's a lot that we're still trying to learn. But what we do know is that one of our service members who was on a tour willfully and without authorization crossed the military demarcation line. We believe that he is in DPRK custody.
คาดว่าช่วงนี้ทราวิสคิงอาจจะอยู่ระหว่างการถูกมาตรการลงโทษโดยกองทัพสหรัฐแล้วก็ถูกส่งไปอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนแต่เรื่องนี้ก็คงจะสร้างความปวดหัวทางการทูตให้กับสหรัฐและเกาหลีใต้ไม่น้อยค่ะท่ามกลางความพยายามที่ต้องการจะกดดันเกาหลีเหนือมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งนะคะและก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆขณะที่ทางสหรัฐเองก็ส่งเรือดำน้ำติดหัวรบอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่น่านน้ำของเกาหลีใต้และทางเกาหลีเหนือเองก็ออกมาขู่แล้วถึงการทำกิจกรรมทางทหารร่วมกันระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ค่ะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าทำให้คาบสมุทรเกาหลีตึงเครียดอย่างมาก แล้วทราวิสคิงเนี่ย ทหารที่ข้ามพรมแดนไปคือใคร เขาก็คือลูกเสือทหารม้าที่เข้าร่วมกองทัพสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมปี 2021 ช่วงที่เขาไปอยู่เกาหลีใต้จริงๆเป็นช่วงเวลาที่เขาประจำการในหน่วยการสู้รบที่ฟอร์ตบลิสรัฐเท็กซัสค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐก็ไม่ได้อธิบายนะคะว่าทำไมเขาถึงไปอยู่ที่เกาหลีใต้ แต่ณช่วงเวลานี้เขากำลังเผชิญมาตรการลงโทษทางวินัยเพราะว่ามีกรณีการทำร้ายร่างกายและเขาถูกสั่งกักบริเวณเป็นเวลา 50 วันที่เกาหลีใต้ค่ะ ทำให้ยังไม่มีใครรู้ชัดเจนนะคะว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจข้ามเส้นเขตแดนไปที่เกาหลีเหนือ แม่ของเขาก็ระบุว่าตกใจมากหลังจากที่รู้เรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ของสหรัฐบอกกับสำนักข่าว CNN ว่าเขาอยู่ระหว่างเดินทางไปสนามบินเพื่อกลับไปสหรัฐ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เดินทางไปกับเขาจนเขาขึ้นเครื่องนะคะ ก็เลยยังเป็นปริศนาล่ะค่ะว่าคิงเดินทางไปกับคณะทัวร์นี้ได้อย่างไร ในเชิงเทคนิคสองเกาหลีนี่ยังถือว่าอยู่ในภาวะสงครามนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณพรมแดนก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เปราะบางอย่างมาก และพื้นที่ที่คิงเดินทางไปก็เป็นการเดินทางที่ต้องไปกับคณะทัวร์นะคะ เพื่อไปเยือนเขตปลอดทหาร และคนเกาหลีใต้ไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปเยือนบริเวณนี้นะคะ ที่เรียกว่าบริเวณพื้นที่ความมั่นคงร่วม Joint Security Area พื้นที่นี้แหละค่ะที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นดิฉันก็เคยไปเยือนมาแล้ว ก่อนหน้าที่จะไปต้องไปลงทะเบียนลงชื่อกับบริษัททัวร์ล่วงหน้านะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมไม่น้อย ห่างไปจากกรุงโซลก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ต้องนั่งรถบัสไปนะคะ แล้วก็จะมีทหารคุมอยู่บนรถบัสระหว่างที่เดินทาง และ อาคารที่เห็นสีฟ้าๆนี่ก็คืออาคารที่มีทหารของสหประชาชาติคุมอยู่ โดยมีเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นเกาหลีเหนือนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะได้อนุญาตให้เข้าไปดูภายในอาคาร ซึ่ง เป็นการรักษาสันติภาพโดยกองกำลังของสหประชาชาติ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทหารสัญชาติเกาหลีใต้เนี่ยแหละค่ะ แต่ถือว่าสังกัดสหประชาชาติ แล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปบริเวณที่อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีเส้นแบ่งเขตแดนให้เห็น อยู่ข้างนอกอาคารนะคะ หมายความว่าถ้าใครข้ามตรงนี้ไปเนี่ยแหละค่ะ ตรงแท่นปูนที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือเส้นแบ่งเขตแดน ใครข้ามไปก็จะถูกคุมตัวทันที ก่อนหน้านี้รัฐบาลสหรัฐก็สั่งห้ามคนอเมริกันเข้าไปเกาหลีเหนือแล้วนะคะ หลังจากผู้ชายคนนี้ก็คือออตโต วอมไบเออร์ถูกคุมตัวตอนที่ไปทัวร์เมื่อปี 2015 เขาถูกตัดสินจำคุกถึง 15 ปี เขาต้องทำงานหนัก ต่อมาเสียชีวิตในปี 2017 ตอนที่อายุ 22 ปีค่ะ ไม่กี่วันหลังจากที่ได้กลับไปสหรัฐ อาการถือว่าเข้าขั้นโคม่า ปี 2018 ชาวอเมริกัน 3 คนถูกคุมตัวในเกาหลีเหนือ ได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ไมค์ พอมเพโอ รัฐมนตรีต่างประเทศในเวลานั้นเดินทางไปกรุงเปียงยาง เพื่อพบกับคิมจองอึน เป็นช่วงเวลาที่สหรัฐก็เริ่มคุยกับเกาหลีเหนือเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ค่ะ 3 คนที่ถูกจับตัวไปเป็นคณะทำงานเกาหลีอเมริกัน พวกเขาถูกคุมตัวในปี 2015 และถูกสั่งจำคุก 10 ปี โดยต้องทำงานหนัก และเป็นครูที่มหาวิทยาลัยเปียงยาง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ